มันสิฮ้องกับแก้กับแก้แล้วมันก็สิฮ้องว่าอัน 79 79 อันนี้มันว่า 79 79 สองเทียนบ่
ครับ
บัดนี้มันเลยว่า 78
<laughs>
78
เออ ฮ้อง
79 78 79
ฮ้องสลับกันไปสลับกันมา
ฮ้องสลับกัน
อยู่บ้านนี่บ่เดี๋ยวกับแก่นี่
อยู่อัน มันอยู่เฮียนแม่นี่ล่ะ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผม มื้อนี้มาตามต่อแนวทางของแม่ทุมนะครับเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นได้ 651 ครับผม 6556 เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ คืนสุดท้ายเพิ่นได้ 78 ครับผม 78 มาแต่ไส ไปรับชมรับฟังนำกัน แล้วก็งวดนี้เพิ่นฝันต่องวดครับ มื้อคืนล่าสุดสดๆ ร้อนๆ ครับผม เพิ่นฝันดีแล้วครับผม เอาอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะ มารับชมรับฟังนำกัน เลขเพิ่นฝันแม่นอีหลีครับผมเนาะ ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ท่านผู้ชม เพิ่นนี่เพิ่นทำบุญทางล่าง เพิ่นท่านได้หยอด เพิ่นเขียนตัวเลขไว้ซื่อๆ ค่ะ เนาะ เพิ่นเขียนไว้ใส่ปีเข้าไปเมื่อกี้ จกออกมาจากกระเป๋า
มันไปซื้อบ่ทัน มันบ่มีผู้พาไป
78 ก็มี 87
เออ มันบ่มีผู้พาไป อันผู้พาไปเพิ่นไปหาหมอพุ้น โรงพยาบาลใหญ่อุดรพุ้นนะ
มันอยู่ไกล
ก็เลยบ่ได้ไป ลูกหลานเขาก็อันบ่มีผู้ไปส่ง ก็เลยบ่ได้ซื้อ
เพิ่นกลับให้เรียบร้อย สามตัวก็
นี่ล่ะเฮ็ดไว้
สามตัวก็มี 651 ตัวเดียวโคโล เพิ่นก็สับไปสับมาอยู่หั่น ก็บ่เพิ่มเติมเลย กลับแก้พร้อม
แก้มามื้อนั้นเก็บมาเฮ็ดคลิปนั้นน่ะ มีเลข 651 เนาะ
จ้ะ
ขึ้นต่อมาบ่แม่ กับแก้นี่
ขึ้นวันที่ 15
อ๋อ ขึ้นวันที่ 15 ก่อนหวยออก
แม่น พอดีย่ำก็เว้นแม่ก็ไปพุ้นมันบ่
ก็ไปวัด
แม่น
แม่นเนาะ พ้อกันอยู่ คันฟ้าวเมื่อไผเมื่อมัน
นั่นล่ะ ก็ไปพุ้นล่ะ บัดนี้มื้อคืนนี่ฝัน
ฝันเหมือน
เอาฝันเฮาบัดนี้
ต่องวดเลยบัดนี้ผู้ชมเอ้ย
ฝันว่าได้ใส่บาตร
นั่น
ฝันว่าได้ใส่บาตรพระ บาตรพระ พระสองรูป
พระสององค์ สองรูป
สองรูปสององค์ พระเฒ่า
พระเฒ่าเลยบ่
พระผู้เฒ่าเลย
ผู้เฒ่า โอ้ย
อุ้มบาตรมาบิณฑบาต มายืนอยู่นี่ แม่ก็ออกไปใส่บาตรแม่นบ่
ยืนอยู่เลขที่เฮาเลยบ่
แม่น ยืน
อยู่หน้าบ้านคือเก่านี่
แม่น เพราะว่าอันยามเพิ่นมาบิณฑบาตเพิ่นก็สิมาจอดเฮือนแม่แล้วเพิ่นก็คืนบ่
โอ้
เพิ่นมาบิณฑบาตแม่ก็ไปใส่บาตร แต่ว่าก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นได้ยินดอกว่า โอ้ย คิดในใจนะว่า โอ้ย คือบ่ครบสามเนาะว่าซั่น
อีหยังละสาม
พระนะ
อ๋อ
จะบ่ครบสามรูปเนาะ
อันคือบ่ครบสามรูป เพราะว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แม่นบ่
ครับผม
มันมีสอง แม่ก็ใส่บาตร
แต่ว่ามาสององค์เท่านั้น
แม่น
ก็เลยจ่มว่า คิดว่า เอ้า สิบ่มีพอสามเนาะติ
คือบ่มีพอสามเนาะ บ่ครบ
เออ
เพิ่นมาว่าเพิ่นมาบ่ครบ บ่ครบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
ครับผม
นี่ล่ะ ไปบาตรเพิ่นแล้วเพิ่นก็เพิ่นเมียวัด จักวัดไหนแต่ว่าจักเคยเห็น
พระนี่ก็บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว บ่เคยเห็น ก็ยังว่ามาทุกรูปแบบ บ่เพิ่นปันเป็นสิริมงคล เพิ่นสิมาทุกรูปแบบ จังอาจารย์ไชยาจังซี่ก็ ความคิดของแม่เด้อนี่เด้อ อาจารย์ไชยานี่ เพิ่นมา เพราะว่าแม่อธิษฐานไปอยากเห็นแม่นบ่
ครับ
เพิ่นสิมาในใบหน้าอาจารย์ไชยา แม่ว่านี่
โอ้ ก็เลยเป็นรูปร่าง
แม่อยากเห็นเพิ่นเด้
อันใส่ชุดขาวพายย่ามา
แม่น แต่ว่าเพิ่นสิมาในใบหน้าในอีหยังอาจารย์ไชยา แต่ว่าแท้สิบ่แม่น สิบ่แม่นลาวเด้
เอาก็ฝันนี่ได้ไหม พระเพิ่นมาใส่บาตรนี่แหละ
เออ เนาะ
สององค์นี่แหล้ว
สององค์นี่แหละ ว่าบ่ครบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
แม่น
มีมาสององค์หนึ่งติ
มาสอง เพิ่นใส่เพิ่นก็เมีย บัดนี้จะแม่นหยังบุ ก็เพิ่นหูเมียเนาะ
เมียซ้ำ
หูเมียซ้ำ ลุกขึ้นมามันน่ะ มาเบิ่งโทรศัพท์ บ่ทันได้ลุกมาไง นอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่ ไปเจอไปแล้ว ตี 5 กว่า ไปลุกมานี่
โอ้ สิแจ้ง
ข้ามมาเข้า ดังไฟกับฟ้าวข้ามมาเข้ามันสวยนะ ก็บ่แม่นว่าย่างสวยดอก คือแม่นอันเขาเจ้าเข้าไปวัดจังหันเนี่ย งานนี้แล้วเห็นรถสะล้อสะล้อมาเอาแม่น่ะเด้อบาดนี้
โอ้ ก็สัตว์เศร้าเลยตัวนี้
เออ ก็เลยว่า โอ้ย ฟ้าวเด้อ อนุญาตกันว่าซั่น
เออ
บ่ทันได้ล้างหน้า มันไปรีล้างหน้าอยู่ทางพุ้น
เออ ว่าฮอตฮิตเนาะ ธรรมดาละ
บาดนี้เพิ่นเลยว่า เอาเลยแม่ เอาเลยว่าซั่น ตามสบายว่าซั่น อันพวกผมก็มา กวนแม่จะเช้าคนว่าซั่น มันหลายว่าซั่น โอ้ย พวกผมคิดอยู่เด้ว่าตั้งแต่แม่ทุ่มก็ฟันอย่างหนักอยู่ว่าซั่น เราได้คักๆ ว่าซั่น ฟันได้ในกระเป๋า
เขียนไว้ครบเซต
ครบหมดเลยทั้งบนทั้งล่าง
มาครบทั้งบนทั้งล่าง
เอาให้เด็กน้อยเบิ่งเขียนไว้แล้วว่าสิไปซื้อน่ะ เจ้าก็บ่ไปซื้อนะป้า เจ้าก็บ่ไป ไปแต่มันมีผู้พากูไป เขาว่าให้ไปซื้อ มันมีผู้พาไป ป้อมมันไว้ในนี่น่ะ
ปั๊มลงไปในกระเป๋า
อันแม่ตี
เขาก็เลยว่า เขาเลยว่าที่เขาให้กำลังใจ
เออ
ว่าหนาวไหมป้า
<laughs>
ใกล้ปันคิวกับคิวเขา
เนาะ
เขาว่า
ไอ้แม่ตีเลขใส่ไป อันพระสององค์สองรูป พระเฒ่าเนี่ย
พระอันนี้บ่
ทีนี้เนี่ย สองมาสองนี่ก็น่าสิมาแล้วเด้
มันบ่ให้เบิ่งเลขวิ่งนะ มันได้เบิ่งเลขวิ่งอยู่ มันสิเข้าบ่
มันก็เอาความฝันเฮานี่แหล้วแม่
พระผู้เฒ่าก็เป็นเก้าแม่นบ่ คันพระหนุ่มก็เป็นเจ็ด
โอ้
พระผู้เฒ่าก็สิเป็นเก้า สิ 99 จังซั่นบ่ มันสิ 92 จังซี่
เนาะ สิเป่าอีกอยู่บ่
เพิ่นอุ้มบาตร
อุ้มบาตรอีก
เพิ่นอุ้มบาตรนี่ก็สิ
ผู้ใดมีความเห็นก็ตีมาใส่คุณแม่มันเลย
อุ้ม
90 บ่ มันสิ 99 บ่
909 จังซี่เป็นไปได้บ่ คือ 902 จังซี่บ่ บ่แม่
เออ ตีเป็นสิตัว มันก็นั่งอยู่ก็จกข้าวใส่บาตร
เพิ่นบ่เขียนกระดาษใส่ให้ติ
บ่
<laughs> ก็ใส่บาตรปั๊บ
จกข้าวใส่บาตรผู้นั่น จกข้าวใส่บาตรผู้นี่
เออ
จกข้าวใส่บาตรแล้วเพิ่นก็ให้พรแล้วเพิ่นก็ไป
เออ ก็วับไปเลยบัดนี้ติ
เพิ่นให้พรแล้วเพิ่นก็ไป
ครับผม แต่ว่าสิบ่มาครบสามเนาะติ
อัน ในความคิดแม่ว่า โอ้ย ว่าซั่น คือมีสององค์เท่านี้เนาะ ว่าซั่น คือบ่มี คือบ่ครบสาม
ครับผม
คันสามนี่มันก็พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แม่นบ่
ครับผม
เพิ่นขึ้นไปจั่งซั้นจั่งซี้นะ มันสิมาสามอีกบ่ มันสิมาสาม
เสียงงัวฮ้องแม่นว่าซั่น
มันสิมาอัน 339 บ่ หรือสิอัน 939 บ่ หรืออีหยัง บาตรบ่เอา ก็จักสิตีว่าจั่งใดเนาะ มันบ่ทันได้เห็นเลขอันนั้น มันต้องออกมาจากผู้นั้นผู้นี้แล้วก็ซุมเขาเจ้า อันนี้ใบ้หวยใบ้หยังนี่แม่นบ่ มันต้องเบิ่งนำเซียน เซียนเก่งเขาเจ้าอยู่บ้านแดง เบิ่งเขาเจ้าไปว่าเขาเจ้าวิ่งมาตัวใดมันเข้ากับของเฮาบ่ คันมันเข้ากัน
เมี้ยนมาเลยบ่
คันมันเข้ากันกับของเพิ่น มาตัวกับเฮามักบ่จั่งซี้ก็ เฮาก็จัดใส่แฝงนำเพิ่นไปจั่งซี้นะ
ครับผม
จั่งซั่นน่ะ มันก็ฝันส่ำนี่ล่ะ ความฝันน่ะ
พระผู้เฒ่านี่เก้าติ
พระผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
เก้า 92 93 จั่งซี้บ่แม่ เอ้ย
92 93 มันสิมักเลขตองกันสิได้ 99 ไปจั่งซี้
92 99 จั่งซี้เนาะ ง่ายกว่า
จั่งซี้ล่ะ
มาบ่ครบ มาบ่ครบสามเลย มาสองหนึ่งเนาะ
เคยบ่ครบสาม
ก็ว่ามาสามใครอยู่เด้เนาะ ก็สิเก้า ก็สิ 29 ตีไป ผู้ใดอันตีแม่นก็ตีซอยคุณแม่เพิ่นแหน่
ต่องวด
หาเพิ่นต่องวด หาเพิ่นมีโชค ได้ใส่บาตรถือว่า เพราะว่ามันฝันดีดิ
ฝันดีอยู่
ได้ใส่บาตรเนาะ พระเพิ่นมาบิณฑบาตฮอดหน้าบ้านเนาะ
มันเลขที่แม่เด้ มันสิ
99 99 เต้ 29 นั่นแหละ พระสององค์เนาะ พระเฒ่าเนาะ
พระผู้เฒ่า
บาตรก็สิตีบ่
จักแล้ว
909
ถ้าถามเพิ่นเลย เขาเจ้าก่อน
ต้องรอเนาะแม่เนาะ
รอก่อน
ต้องรอเด็ดๆ ก่อน ก็สิแอดมินก็สิได้มาตามคุณแม่คือเก่านั่นล่ะ แล้วแม่นโพดโพ
เขาเจ้ามาเหมือนเจ้า เขาเจ้า เพิ่นบอกสู่กันฟังเนาะ
เออ
ออกเลขแม่ทุ่ม ออกเลขแม่ทุ่มอีหลีว่าซั่น อัน
โอเค
ไปเขียนให้เราก็เขียนถืกคักถืกแน่ว่าซั่น ว่าเพิ่นปล่อยเป็น 7 บ่ เพิ่นเขียนให้แม่เพิ่นเป็น 6 พุ่น เลขคือนำแม่ทุ่มเพิ่นว่าซั่น เขาเจ้าเว้ากันอยู่ว่าซั่น
เขียนในฝัน เขียนให้ก่อนพร้อมเนาะ
โอ้ย
ก่อนเพิ่นสิปล่อยซ้ำ
เออ แม่น
เออ
เขียนก่อน
เขียนตั้งหลายมื้อ
เขียนให้ตั้งหลายมื้อ
เออ ก็เพิ่นสิปล่อยเนาะ
หมาเห่าโคบโคบมาเนาะ
เออ
ย่างออกไปลัดหมาเห่าผู้ใดคือเห่าคักเห่าแน่เลย เป็นนั่งคุกเข่าลงหั่น มาไกลๆ โอ้ย อาจารย์ไชยาตัวนี้ว่าซั่น นั่งคุกเข่าลง สิได้ยกมือใส่เพิ่น อาจารย์เอ้ย สิไปไสน้อ ยกมือใส่เพิ่น มานี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ มานี่ล่ะว่าซั่น ว่ามันสิเลยไปพุ้น เพิ่นว่าบ่ไป มาฮอดนี่แล้วก็สิคืนเมีย เพิ่นว่าจั่งซี้ อัน โอ้ย บ่ได้อิหยังฝากเพิ่นเนาะ มันเพิ่นก็เลยไว้คืน มันเพิ่นสิไป เพิ่นไปจกยามเพิ่นเนาะ กระเป๋าเพิ่น เพิ่นจกมา กระดาษปีน้อยๆ ส่ำนี้เนาะ เพิ่นพับ พับ เพิ่นบ่ให้เห็นตัวเลขเด้ พับไว้ เอามือมาว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ เอามือมา เพิ่นว่า อ่านพ้อในหนังสือ เพิ่นว่า รับของนำผู้มีศีล รับของนำผู้อันนี้เนี่ย เพิ่นว่าให้เดมือซ้าย ให้เดมือซ้ายไปจั่งซี้ เพิ่นก็เอามา บ่แม่นวางธรรมดาเด้ วาง เอามือบีบลงพุ้นเด้
เน้นให้ได้เต้
เออ เพิ่นเอามือกดอันกระดาษลงสิ เพิ่นก็มาเอามือเพิ่นมางับมือแม่ลง กำเอา แม่ก็เอาหัวโป้มือรัดไว้จั่งซี้โลด สิว่าจั่งใดซั่น เอาหัวปลามือรัดไว้ความอย่างดี เพิ่นก็ว่าไปกันเด้อ เพิ่นก็กลับกันเด้อ เพิ่นก็ไปเนาะ จักเพิ่นสิไปฮอดไส เพิ่นบ่ได้แนมซะล่ะ ก็เลยย่างเข้ามา เพิ่นว่าก็คือมานั่งลงนี่ล่ะ ก็เลยว่าไขมือเจ้าของออกมาพีเบิ่ง โอ้ 65 หนึ่งมือกึ่งอยู่เนาะ เอาปากกาสีน้ำเงินเขียน แต่ว่าเขียนชัดชัด
เห็นชัดเจนเลยเนาะ
นั่นล่ะ เออ ก็ดีใจกับเมียเลยนะเนาะ
โอ้
เป็นฝันค่ะ บาดนี้แม่มาลัดฟังเลขเพิ่นมื้อนั้นเนาะ มื้อเพิ่นปล่อย เพิ่นว่า 751 ซั่น ไปคือผู้เดียวอยู่ทางพี้ มึงจะตื้อบาดนี้
เออ
ตั้งบ่บาดนี้ 51 หัวซั่น
เออ โอ้ เดียวกันเลยเตี้ย
แม่มัก 5115 อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
โอ้ ในใจเตี้ย
ในใจ
เออ เป็นจังไดเตี้ย โอ้ย
โอ้ย ปีบอยู่ผู้เดียว ตั้งบ่บาดนี้ว่าซั่น
เออ
อัน 751 กับ 651 ตั้งบ่บาดนี้ เอาอยู่ผู้เดียวอยู่เฮียนนี่ล่ะบาดนี้ เพิ่นปล่อย
เออ
ตั้งบ่บาดนี้ว่าซั่นแล้ว โอ้ย มักเลข 5115 อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ มักขึ้นสมองว่ามันกุ้งพุ่นแล้ว กุ้งก็ขี่ขึ้นสมองอยู่แล้ว เขียนไว้คักๆ บาดนี้ เอาไว้ใส่ในกระเป๋าไว้ว่านี่แม่ มันสิได้เงินอยู่บ่แนวนี้ ยามมื้อคืนมากับแกก็จะมันนำลงอีกบาดนี้ เอ้า
เออ
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าๆ เฮ้ย สิมัน 2 ทุ่มนี่แหละ กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ นั่งเคี้ยวหมากอยู่ กับแก้ก็จะมาฮ้อง ฮ้อง ฮ้องอยู่ทางนอกเฮือน ฮ้องคือจั่งฮ้องอยู่ในห้องโถงใหญ่ๆ นี่ ฮ้องอยู่คืนคืนอยู่ อาละวาดกับแก้ กับแก้ว่าซั่น บาดนี้ 79
เออ
79 ว่าซั่น บาดนี้มันว่า อัน 78 79 78 79 ลงเท่าไหร่ เอ้า มันตั๋วกูยังอีกบาดนี้ หลายโตแล้ว บาดนี้ตัวลูกมันบาดนี้ ตัวลูกมันเนี่ยฮ้องอัน มันฮ้องอัน มันฮ้องอัน มันบ่ฮ้อง 79 คือแม่มันดิ
ตัวลูกเด้
ตัวลูกมันฮ้อง 77 ฮ้องกับแก้กับแก้จังหน่อยๆ ดอก
โอ้
เขาเพิ่นนี่ล่ะ มันฮ้อง 77 ก็เป็นเมียนเอาซะละ 77 โอ้ย เห็นจังไง พุ่นไปออกฮานอยพุ่นบาดนี้ ไอ้นั่นก็ได้ เก๋ได้ เก๋ไปซื้อฮานอย ถืก
โอ้ย คันแม่จัดใส่มันก็สิได้อีกแล้ว เลขใหญ่ก็ได้ 787 เนาะ เลขก็ได้ โอ้ เอาตามต่อ รอ
จ้ะ
คุณแม่เพิ่นฝันแม่นๆ จังๆ เพิ่นจังสิมัดเด็ดให้ใส่
จับหยังนะ จับหมากเจ้าก็เจ้าได้ปากกา ปากกาก็อยู่ในนี่ ไปเอาสมุดมาเขียนลงเลย 7997 7887 เขียนลงเลย เขียนลงในสมุด
สิลืมเตี้ย
ฮะ
มันสิลืมเตี้ย
มันสิลืม
แต่เป็นแฮงลืมบาดเนี่ย
ลืม ย่านมันลืมบาดนี้ ย่านมันลืมว่า แล้วสิแม่นเลขไผก็เขียนชื่อเจ้าของไว้พร้อม แม่ทุม
เด้ย กำกับไว้พร้อม
กำกับพร้อมนี่ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนขี้ลืม แม่ทุม วันที่พร้อม เดือนพร้อม พ.ศ. พร้อม พูดแล้ว เขียนคักปานนั้นดิ
เนาะ ตามนั้นนะครับเนาะ
ตามนั้นครับ
สำหรับชัดเจนก็คือให้คุณแม่เพิ่นเด็ดๆ ก่อน ให้เพิ่นกลั่นกรองก่อนที่แม่เพิ่นฝันก็คือฝันจั่งซั้นเนาะครับเนาะ เห็นพระเฒ่าอุ้มมาใส่บาตร
มาใส่บาตร
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
บ้านเลขที่ก็
บ้านเลขที่ 211
211 เนี่ย
ทับ 1
ทับ 1 อีก
นั่นน่ะ
พระผู้เฒ่าสอง
พระผู้เฒ่า มันไปฝ่ายหลัง อันนี้พุ้นละ
นี่ค่อมพุ้นติ
เออ ไปฝ่ายจังซี่ล่ะ
ย่างกูกูสู้มา
ต่อมา ส่ำกัน ผู้เฒ่าส่ำกัน ย่างซ่าๆ ดอก บ่ย่างไวดอก ย่างคือผู้เฒ่าย่างนี่ล่ะ
ครับผม
ส่ำผู้เฒ่าย่างนี่ล่ะ แต่ว่ามาสอง โอ้ย ก็มาสอง ก็บ่ครบสามเนาะ อันนี้ความคิด บ่ครบสามเนาะ อันนี้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยเว้าจั่งซี้ ได้ในความคิดในฝันก็เลยเว้าจั่งซั่น
ครับ
ก็มีฝันส่ำนั้นล่ะ
ครับผม เป็นแนวทางเนาะ แบ่งเป็นแนวทางเพราะว่ามันหัวแต่ออกไป จั่งมาใหม่
จั่งมาใหม่
จั่งมา
ติดตาม กดติดตามไว้
บัดนี้อัน
ฝันแม่น
อัน บัดนี้อัน มีมื้อหนึ่งฝัน